ขอบคุณ Food Support นะครับ จากบ้านภูมิแฟมนะครับเย้ มากับร้านเจมส์บลองเชรีนะครับอีเมลไปกับ DOUGHSANT ของเจมส์บลองเชรีทานให้อร่อยนะครับทุกคนเย้ เย้
ขอบคุณ Food Support จากบ้านน้องภูมินะครับ น่ากินมาก ขอบคุณนะครับ
คือแมวตัวเนี้ยมันเป็นแมวใน TikTok ค่ะแล้วเหมือนนางอ่ะ
ไปเลย เย้ น่ากินจังเลยนะครับ จากบ้านภูมิแฟม
เหมือนมันมีสตรอเบอรี่ป่ะ
ขอบคุณ Food Support นะครับ น้องภูมิหายไวๆนะ ขอบคุณนะคะ Food Support บ้านน้องภูมิ
นี่ไงเพน
วู้ฮู้ น่ากินมาก ใช่มีต่างกันอยู่นะ ต่างกันยังไง มีเมนูด้วย
มัน random มันในเนี้ยในสามในเนี้ย